สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนวันนี้ ไปเที่ยวตลาดกันไป อันนี้ซื้อมาแล้วนะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้เดินไปเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะกำลังเดินออกไปแล้วจ้า เที่ยวตลาดกัน ก็ถ่ายหน้าตึกก่อนจ้า ก่อนจะเดินออก <laughs> ออกจาก ประตูจ้ะ ปะกะตูปะกะตูประตูจ้ะ ออกมาแล้วก็เห็นนู่นนะจ้ะ ถนนแล้วก็เนี่ยจ้ะ มาถ่ายใบไม้สีสวยๆจ้า เจออะไรก็ถ่ายไปเรื่อยจ้ะ สีสันของคลิป จินดาพรก็ถ่ายถ่ายถ่ายจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดอกไม้สีชมพูสวยๆ อันนี้ก็เป็นใบไม้จ้ะ ใบไม้สีแดง ก็สวยสดใสดี แต่เหมือนจะเหี่ยวแล้วนิดหน่อยเนาะ เนี่ยจ้ะ เดิน เดินเลาะจ้ะ เลาะมา เลาะมานิดเดียวจ้ะ ออกมาอีกนิดนึงจ้ะ แล้วก็มาถึง อ้าว <laughs> ยังไม่ออกไปเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้หัวเลี้ยว หัวเลี้ยว หัวต่อ <laughs> ที่เลี้ยวจ้ะ เลี้ยวไปตลาดจ้ะ หลังจากก็มาถ่ายรถเนี่ยจ้ะ วิ่งไปวิ่งมาขวักไขว่ไปมาจ้ะ รถ ตามถนนเนี่ยจ้ะ ที่ว่าป้าเดิน ไปตลาด ก็ถ่ายให้รู้ว่าเนี่ยไปตลาดเนี่ยกำลังเดินอยู่ มาเจอนี่อีกแล้วจ้า ยังอยู่เหมือนเดิมเลยจ้ะ กล้วย กล้วยสีชมพูจ้ะ แล้วก็ดอกไม้ สวยๆ แวะถ่ายเหมือนเดิมจ้ะ อะไรสวยๆก็ถ่ายหมดละจ้า เดี๋ยวไปเข้าตลาดกันเนาะ แต่ว่าชม ดอกไม้ใบไม้ไปก่อนจ้ะเนี่ย อันนี้ตามฟุตบาทจ้ะ ตามฟุตบาทที่เขาวางขายเนาะ ก็เดินผ่านแล้วก็ถ่ายไว้จ้ะ มะม่วงเนาะ มะม่วงสุก มะม่วงดิบ อันนี้ลำไยแล้วก็ส้มจ้ะ กล้วยหอมดิบอันนี้แพงนะเอ่อจินดาพรเห็นเขาถือเออเขาไม่ใช่เขาถือป้าย เขาตั้งป้ายไว้อะ หวีละหนึ่งร้อยบาททำไมแพงจังก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยจ้ะ อ่านไม่ผิดนะเนาะ หนึ่งร้อยบาท ยังดิบอยู่เลยก็ยังแพงเลย ก็เดินเลยจ้ะเดินเลยมาเห็นอ่าเขาขายไม้ประดับต้นเล็กๆอะจ้ะ แถวๆตลาดเนี่ยจ้ะก็เลย ก็เลยถ่ายไว้จ้ะ เนี่ยเขาก็มานั่ง อ๋อนั่งขายก็ไม่ใช่นะเป็นหน้าร้านน่าจะเป็นหน้าร้านเนี่ยจ้ะ เข้ามาก็ถ่ายผลไม้ก่อนเลยจ้ะทางเข้าตลาดจ้ะ ทางเข้าตลาดก็จะมีอยู่สองแผงนะแผงขายผลไม้อะซ้ายมือและขวามือเนาะ ก็จะมีผลไม้เยอะมากสองร้านเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะป้าก็ถ่ายทั้งซ้ายทั้งขวาแผงที่ว่าอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาจ้ะ นู่นทางเข้าตลาดนู่น ก็เดินเข้ามาแล้วจ้ะในตลาดก็มาเห็นข้าวสารจ้ะร้านข้าวสารเขาก็มีข้าวเหนียวมีอะไรเงี้ยเยอะเลย ตั้งไว้เต็มเลยป้าก็เลยถ่ายจ้ะถ่ายไว้ ร้านขายข้าวสารข้าวเหนียว แล้วก็มาเจอขนมเหมือนจะว่าขนมไหว้ไหว้ตรุษจีนอะไรประมาณนั้นนะนะสีสันเขาอะ ขนมเข่ง แล้วก็ขนมอื่นๆอีกจ้ะ นี่ก็มาแผนกของสดจ้ะไก่ เป็นไก่จ้ะไก่สดจ้ะ แล้วก็ของชำ ร้านของชำต่างๆในตลาดเนี่ยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นหมูเนาะแผงหมูจ้ะ ไก่บ้าน อันนี้ป้าก็ถ่ายไว้จ้ะ จะมีอะไรมีปลา มีอะไรที่ว่าเขาทำไว้เรียบร้อยนะ แล้วก็ที่ยังไม่ได้ทำก็มีจ้ะ ร้านผักจ้ะ ร้านผักร้านนี้ก็ จัดไว้อย่างนั่นป้าก็เลยถ่ายไว้จัดไว้สวยดีอะ ร้านขายของชำเนี่ยจ้ะแล้วก็มี ไข่มี หัวหอมอะไรเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ย เนื้อหรือหมูนะ ป้าก็ลืมอะ เนื้อจ้ะ แผนกเนื้อ อันนี้จะเป็นเขียงเนื้อจ้ะ อันนี้ก็มาของทะเลนะ ตรงเนี้ย ซีฟู้ดแล้วจ้ะ มาแผนกกุ้งจ้ะ ขายกุ้ง ขายปลาหมึก ขายปูอะไรอย่างเงี้ย จ้ะ ป้าก็เดินเลาะไปเรื่อยๆ มีหอยแครงด้วย นี่น่าจะเป็นปูม้าจ้ะ ปูม้ากุ้ง แล้วก็ปลาหมึกจ้ะ ปลาเก๋าเต้ยหรือว่าปลาจระเม็ดขาวเนาะ แล้วก็มีปลาอื่นๆอีกเยอะแยะเลยจ้ะ มินิมาร์เก็ต <laughs> ตลาดเล็กๆอะจ้ะ แถวบริเวณที่ว่าที่พักแถวนี้จ้ะ ตลาดอ่อนนุชเล็กๆอะจ้ะ อ่อนนุช อ่อนนุชหน้าบิ๊กซีอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มีเนี่ย ผักดอง ผักอะไรนะ ขนมจีนอะไรเงี้ย แต่ตลาดเขาก็จะปิดประมาณสี่โมงเย็นนะ บรรยากาศร้านของชำด้านในตลาดจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มี ตรงนี้ก็มีกล้วยหอมจ้ะ กล้วยหอมสุก แต่ว่าหวีละห้าสิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นขายชุด เหมือนชุดตรุษจีนนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะตรุษจีนใช่ไหม แล้วก็เดินออกแล้วจ้ะ เดินออกจากตลาด เนี่ยก็ถ่ายบรรยากาศ อ่า ซ้ายขวาจะมีแผงผลไม้จ้ะทุกคน ขายอยู่เต็มเลย นี่ทางเข้าตลาดทางออกตลาดจ้ะ แล้วก็เดินออกมาหน่อยก็จะมาเจอแผง ส้มโอจ้ะ ตามทางเดินก็จะมีของขายตลอด อันนี้เหนื่อยแล้วจ้ะ มาถึงคอนโดแล้วก็นั่งพักจ้ะ ถือมาสอง สองแขนเลย หิ้วมาเหนื่อย นั่งพักเหมือนเดิมจ้ะ นั่งพักสักเดียวแล้วก็ขึ้นไปจ้ะขึ้นไปข้างบน นี่จ้ะ เหนื่อยนะก็ <laughs> มายืนชมสระน้ำจ้ะบังเอิญเอ่อมีคนมาว่ายน้ำพอดี ต่างชาติเนาะแต่ว่าป้าก็ถ่ายแบบ ไม่ให้เห็นไม่เห็น เห็นนิดๆก็มายืนผ่อนคลายอยู่ตรงนี้จ้ะ ยืนผ่อนคลายมองสระน้ำเพราะว่าตอนเดินไปตลาดอะนะ แดดร้อนแล้วก็ ขากลับก็เดินหิ้วของมาจ้ะเหนื่อย เหนื่อยก็เลยเนี่ยจ้ะพอมาถึงก็ เข้าในครัวแล้วก็ เอาของออกมาเอาของออกมาเรียงนู่นนี่นี่ล้างแล้วก็ ใส่ตู้เย็น แล้วก็มายืนผ่อนคลายที่สระน้ำ นั่นนะจ้ะวันนี้ ก็อีกวันหนึ่งก็ผ่านไปสำหรับกิจกรรม กิจกรรม <laughs> ป้าเสียง เสียงไม่ค่อยจะออกจากคอแล้วจ้ะ ขออภัยนะ เนี่ยป้าก็ยืนผ่อนคลายตรงนี้จ้ะ ยืนอยู่แป๊บหนึ่ง ก็เริ่มร้อนจ้ะ เนี่ยตรงระเบียงตรงนี้จะร้อนจ้ะ แล้วเดี๋ยวเข้าห้องเข้าห้องมาตรงเนี้ยตรงห้องที่ว่า ป้านั่งอยู่ตรงโน้นนะจ้ะ แล้วก็ทำงานต่อไหวบ้างไม่ไหวบ้างก็ทำต่อจ้ะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชมจินดาพร Waa's Mum อ่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณจากใจจากทุกคน ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะทุกคนทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี ก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนนะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา